เจริญพ
เจริญพร
ร ก่อนอื่นก่อนอื่นขอให้คุณโยม
ขอให้คุณโยมสุขีดีสบายกันทุกคน
สุขีดีสบายคุณทุกคนเด้อ เอาเทศต่อเลยไหมครับ วันนี้ก็ มาพบกันกับธรรมะคลายเครียดกันสักหน่อย เข้าพรรษาอย่าเครียดนะ ต้องเข้าพรรษาต้อง ใจสบายอย่างเดียวเลย
เครียดแล้วหน้าแก่
อ่า
เครียดแล้วตายเร็ว
เออเครียดแล้วหาเงินยาก
เครียดแล้วโบท็อกหลุด
อันตรายอันนั้นอย่าไปทำทีเดียวเพราะอะไร เพราะว่าทุกอย่างในชีวิตเรานะถ้าเครียดปุ๊บเนี่ย มันเปรียบเสมือนการมัดเชือกเป็นปมต่อกันไปเรื่อยๆมันไม่มันไม่มันไม่ราบรื่นนะครับมันไม่ราบรื่นเราก็ต้อง
ครับ อืม มันก็จะสะดุดเนาะติด
ใช่ ดีที่สุดคือไม่ต้องเครียดก็คือไม่ต้องมัดปมอ่ะ
ครับ
ครับไม่ต้องมีปมเลย วันนี้อยากฟังธรรมะสักเรื่องหนึ่งอยาก ให้พอจะได้คลายเครียดหรือว่ามีเรื่องเรื่องเล่าก็ได้เรื่องเล่าเรื่องเล่าก็ได้ครับ
คลายเครียด เรื่องเล่าเหรอหลวงพี่
เออเรื่องเล่าสักหน่อยก็ได้นะ
เรื่องที่จะเล่านั้นน่ะ
ครับ
มันอาจจะเมาหน่อยหลวงพี่
<laughs> ฟังครับอยากฟังอยากฟังอยากฟัง
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับในสมัยพุทธกาล
อ
เป็นเรื่องที่สนุกพอสมควรเลย
ื ม อ่าฟังฟังกันนะตั้งใจฟังกัน
เออ <laughs> ก็คือว่า มันเป็นเรื่องของยักษ์สองตนไง
อ่า
ยักษ์สองตนที่
ยักษ์เล็กกับยักษ์ใหญ่ยักษ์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 ใหญ่วะอ๋อ
<laughs> ไม่ยักษ์ไหล่นะ ไม่ยักษ์คิ้วด้วยพี่แต่ว่าเป็นยักษ์ตัวเป็นๆนี่แหละในสมัยพุทธกาล
อ๋อครับครับครับ โอ้
ยักษ์ตนนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็คือว่ามันประลองฤทธิ์กัน
โอ้โห
อ่ะข้าก็แน่เองก็แน่ อันไหนมาลอง
ก็เหมือนมนุษย์ตีกันนี่เนาะ
ตีกัน ใช่ มันก็เลยไปเอาต้นตาลมา แล้วก็มาบิด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บิด บิดเป็นกระบองพี่ บิดกระบองแล้วก็ <laughs> แข่ง
ต้นตาลเลย
ใช่ต้นตาล เอามาบิดเป็นกระบองคุณโยม
แล้วเพิ่งขอเขาได้ยังครับ
นะไม่รู้ แล้วยักษ์สองตัวนี้ก็เลยแบบ
ครับ
มา เริ่ม ใครเริ่มก่อนนะมา
เออ
มันก็ฟาดเลย ตัวแรกก็ฟาด ปั้ม ลง
เออ
ไอ้นี่ ยุบปึ๊บ ไอ้ยักษ์ตัวที่สอง โดนตี ก็เลยตีกลับ มันก็ตีกัน
ครับ
ป๊อด ปั้ม ไอ้ตัวแรกก็
โอ้
ยุบลงดินเลย
ยุบยุบโอ้
ยุบลงดินคือ
ยุบลงดิน
คือตีจนกระทั่งแบบว่า ตึ๊บอย่างเงี้ย ขาก็ลงไปหน่อยนึง ตีปั๊บปั๊บปั๊บ สุดท้ายมิดลงดินเลย
ต้องบอกว่า คือยักษ์ต่างมีกำลังใช่ไหม
ใช่
แล้วแบบแต่ละคนเนี่ยคือแบบมีกำลังแล้วก็แบบตัวก็หนักอยู่แล้ว
ใช่
ฟาดกันลงไปอีกเออมัน
ใช่ อ๋อ
สุดท้ายจมดินกันทั้งคู่
จมดินทั้งคู่เลย
เห็นไหม
เหมือนคนที่แบบว่าเอาค้อนมาตอกตะปูแข่งกันพี่ตะปูตัวเดียวช่วยตอกปั้ง
อ่า อ่า
ปั้งอะไรเงี้ย มันก็ลงไปเรื่อย
อ่า
นั่นแหละ
ไม่แปลกว่าทำไมคนทะเลาะกันมีแต่ล่มจม
ใช่
อ๋อมัน
ขนาด
เรื่องนี้สอนได้
ยักษ์ตีกันยังจมดินเลย
อ่าเพราะฉะนั้น ต้อง ไม่ไปทะเลาะกันเลยนะไม่ต้องทะเลาะกัน
อ้าวต้องไม่ทะเลาะกัน
ต้องเอ่อให้อภัยกันนะ
ใช่
ทะเลาะปุ๊บก็จะเหมือนยักษ์สองตัวเนี่ยเอาต้นตาลตีกันจงจมดินไปเลย
ใช่ <laughs> แล้วก็
แปลกนะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเป็นเรื่องของพระสารีบุตรไงที่ว่ากำลังจะบรรลุธรรม
ครับ อ่า ครับผม
ท่านก็นั่งสมาธิอ๋อ
ไปเลย
กำลังกำลังดีเลยเข้าฌานได้แล้ว
ครับ อืม
ยักษ์ตนเนี้ยก็มากันเป็นฝูงเลยมากันเยอะ
อ๋อคือ
มากันเยอะ
ช่วงนั้นท่านเป็นพระอรหันต์แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นพระอรหันต์และบรรลุแล้วยักษ์ก็มากันเยอะเลยมาแค่ยักษ์แค่เดินผ่าน
อ่าเป็นพระอรหันต์แล้วแหละ ครับ ครับผม
ไม่ได้มาทำอะไรแต่เดินผ่าน
ครับ
แล้วบังเอิญว่ายักษ์ตัวหนึ่งที่อยู่ในฝูงเนี่ย
อ่า
ก็เดินเดินถือกระบองมา
อย่าว่าชนท่านนะ
อุ้ย ก็ เห็นหัวเลื่อมๆอ่ะ
อ๋อ
เออหัวพระไงก็วิ่ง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 ก็รู้สึกแบบเอ๊ะหัวเลื่อมๆงี้ ไหนไหนลองลองลองไปเล่นหน่อยซิอะไรเงี้ยเราไปตีเล่นหน่อยซิ
อ่า โอ้
ว่าจะเป็นยังไง
โอ้อย่าทำเนี่ยคุณโยมอย่าพากันทำอย่างนั้น
อะไรเงี้ย <laughs> ก็คือ ยักษ์ก็รู้แหละว่าบรรลุแล้วก็เลยอ่ะไหนลองดูหน่อยซิว่าจะเป็นยังไง
เอาว่ามีฤทธิ์มีอานุภาพไหม
ใช่ ก็เลยฟาดไปเต็มแรงเลยเอากระบองฟาดอย่างเต็มปั้ง
คุณโยมเรื่องนี้อันตรายจะพากันทำทีเดียว
ลงไปเต็มแรง <laughs> ปรากฏว่าพระอาพระโมคคัลลานะก็เห็นในเหตุการณ์นั้นด้วยก็เลยตกใจเอ้ายักษ์ฟาดเข้าไปที่เต็มกระบาลพระ
อ่า ครับ ภาษาลีบุตรเลย
สารีบุตรเลย
อ่า
ก็เลยถามว่าท่านท่านท่านเป็นอะไรมากหรือเปล่าพระสารีบุตรตื่นขึ้นมาอืมอาตมาไม่เป็นอะไรหรอกเหมือนๆนิดหน่อย <laughs> แล้วก็
อ๋อ
ลูบศีรษะเป็นเออเหมือนๆนิดหน่อย
อ๋อ
ก็คือว่า
ท่านเข้านิ
ยักษ์ไม่สามารถทำอะไรได้เออ
อ๋อ ก็คือท่านเข้านิโรธสมาบัติเนี่ย
ใช่ รู้สึกว่ายักษ์ตัวนั้นพอตีเสร็จแล้วก็ จมดินลงไปเหมือนกันนะ ตกนรกไปเลย
อืม ก็เนื่องด้วยว่าพระอรหันต์ไง
ใช
อืม่ อรหันตฆาตเห็นไหม
อืม
อยู่ในอ่า เขาเรียกว่าห้าห้าสิ่งที่ฆ่าแล้วนี่ไปเลยไม่มีขึ้นสวรรค์ก็คือ
ใช่ ใช่ลงนรกไปเลย
เขาเรียกว่าอนันตริยกรรมเห็นไหมห้าอย่าง
อ่าใช่ อนันตริยกรรม
ฆ่าพระอรหันต์ทำพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ห่อเลือดนี่เนาะ
ใช่ อันนี้หน่อยว่ายังไม่ได้ฆ่านะแค่ตีเฉยๆยังไม่ได้มรนะ
บิดามารดา อ่า
ยังไม่มรณภาพนะ
ยังนะไปเลยเพราะว่าจิตนะ
ยังตกนรกเลย
จิตปรารถนาร้ายอยู่แล้วนะ
ใช่ ถูกต้อง
เพราะว่าจิตเป็นตัวนำไปนะทุกอย่างจิตเป็นตัวนำไปนะจะไปตีจะไปตีกันเนี่ย จิตเป็นตัวนำไปนะเพราะฉะนั้น ก็จิตมันที่มันวกไปวนมาเครียดอยู่ในเรื่องเดิมๆเนี่ย
อืม ใช่
มันจะเป็นตัวนำไป สมาธินะคุณโยมตรวจดูจิตของตัวเองได้นะ
อืม
เวลาปฏิบัติสมาธิแล้วหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้านัตถิสันติปรังสุขขังท่านตรัสว่าไงก็คือ สุขอื่นยิ่งกว่าใจหยุดใจนิ่งไม่มีก็แสดงว่าการทำใจมาหยุดในตัวในตัวมีสติตั้งมั่นเนี่ยก็จะเกิดก่อเกิดความสุขเนี่ยไม่ใช่ความบ้า
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นก็
ก็คือนั่งแล้วต้องให้ถูกถูกต้องด้วยให้ถูกส่วน
อ่า ถ้านั่งแล้วมีความสุขเยี่ยม
ใช่
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากไว้เวลาเครียดก็ไปปฏิบัติธรรมกันซะหน่อย
ใช่นะเดี๋ยวเราก็จะไปตีกันนะอ๋อไม่ใช่
นะ อ่าเอาไม่ใช่ไปปฏิบัติธรรมกันแล้ว
<laughs> อ๋อไปปฏิบัติธรรม
ก็เดี๋ยวเอาบุญ <coughs> เดี๋ยวเอาบุญมาฝากกันทุกท่านนะเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาโมทนาบุญกันสำหรับวันนี้
ก็ต้องขอให้คุณโยมนั้นได้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานหน้าที่กันทุกคน
เจริญพร